สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ ตัว Quick Shift นะครับ Quick Shifter นะครับ นะครับเป็นของ Honda นะครับใส่ตัว 650 นะครับ ครับ CBR 650 ครับ Quick Shifter หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าลูกค้า สนใจนะครับ สามารถเข้ามา สั่งได้นะครับผม ที่ศูนย์ Honda Big Wing Chiang mai ของเรานะครับ โอเคนะครับ ถ้ามีอะไรสอบถามเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ